เชียร์
พร้อมแล้ว รอมาทั้งวันแล้ว เอาแล้วครับ
รางวัลอันดับที่ห้า
รางวัล
รองชมเชยอันดับที่สองหรือรางวัลที่ห้า
ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปด
หนึ่งนครค่ะ
หนึ่งนครนะครับ
จากนครพนม
ยักษ์ใหญ่มากครับตัวนี้
มากควายตัวนี้ได้แชมป์ควายยักษ์ฟันน้ำนมนะ
แชมป์ควายยักษ์ ฟันน้ำนมจาก
อ่า
มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มา
ต่อไปนี้เข้ามาในสนามควายงาม
ควายงาม
อ่า
รางวัลอันดับที่สี่หรือชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลข
รางวัล
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบ
น้องเฮงเฮงค่ะ
น้องเฮงเฮงจากอุดรธานี
แห่งแห่งนี้ก็เพิ่งได้แชมป์ฟันน้ำนมร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบที่กาฬสินธุ์มา
โอ้โห
สุดยอดมาก
น่ารักมาก น่ารักครับ เกิดมาเพื่อไล่ล่ารางวัลจริงๆเฮงๆครับ
รางวัลอันดับที่สามหรือ
รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ควายหมายเลข
ชนะเลิศอันดับที่สอง หมายเลขสิบสองครับ
สิบสองครับ
ภูเงินค่ะ จากอุดรธานี
ตัวนี้คือแชมป์จากอยุธยา
แชมป์จากอยุธยา
ทุกตัวคือแชมป์หมดเลย
เอาละเหลือสองตัวมาด้านหน้าครับตรงกลางครับ
เหลือสองตัวสุดท้ายครับ
หมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสิบเอ็ดหนึ่งหญิงหนึ่งชายที่จูงนะครับ
จะออกสารคามหรืออุบล
บิ๊กเมือง
สารคามเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ด
หมายเลขเจ็ดบิ๊กเมืองไทยนะคะ จากอุบลราชธานี
อุบลราชธานี หมายเลขสิบเอ็ด
เอาละ
หมายเลขสิบเอ็ดทองใบจูเนียร์
ทองใบจูเนียร์หรือ
จากนครสวรรค์ค่ะ
หรือชื่อเดิมว่าลีโอ
ลีโอ
จากสารคามครับ
ตอนนี้ไปย้ายไปอยู่นครสวรรค์แล้วใช่ไหม
แต่สวัสดิ์มาก อยู่สารคามก็ได้ครับ
ยังนะ เอาละครับ
น่าจะชื่อตามบัตร
ว่าไงครับ มีอะไรจะบอกครับ บอกไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องครับ ใครคิดว่าเฮ้ยต้องบอกกันนะครับ หมายเลขเจ็ดยกมือครับหมายเลขเจ็ดนี
หนุ่มหล่อครับจากอุบล
่หมายเลขเจ็ด อุบลราชธานี เจ้าบิ๊กเมืองไทย
ไว้
จากควยงามขามใหญ่ของเฮียชัย
บิ๊กเมืองไทยค่ะ
บิ๊กเมืองไทยเจ้าของนี่ลุ้นเลยวันนี้
เมืองไทย
เบอร์สิบเอ็ด
ทองใบจูเนียร์
ทองใบจูเนียร์หรือชื่อเดิมว่ารีโออันนี้ก็แชมป์หลายสนาม
ครับ
เดินทางมาจากมหาสารคาม
อุบลกับสารคาม อุบลเนี่ย สุภาพสตรีที่สวยที่สุดในสนาม
สารคามสารคาม
นะคะ
สุภาพสตรี
อ่าสารคามสารคาม เอาละครับพี่น้องและรางวัลชนะเลิศควาย
เช็ค sound เช็ค sound ก่อนอ่าเช็คเสียงก่อน
เอาเช็คดาวก่อนใช่ไหมเอารอบเวทีครับ อนุญาตให้ตบมือเพียงครั้งเดียวยกเว้นอ่าพระที่อยู่ด้านหลังนะไม่อนุญาตให้ตบมือนะฮะแค่แผ่เมตตาก็พอ ใครคิดว่าแชมป์วันนี้จะอยู่ที่บิ๊กเมืองไทย หมายเลขเจ็ดจากอุบลขอเสียงปรบมือครับ
หรือพี่น้องคิดว่า แชมป์จะต้องอยู่กับคนจูงสวยๆจากมหาสารคามลีโอ หรือทองใบจูเนียร์ขอเสียงปรบมือครับ
เอาละรอบสนามเสมอกันเลย เอาแล้วรอบสนามเสมอกัน แล้วผลการตัดสิน รางวัลชนะเลิศควาย เพศผู้ฟันน้ำนม ในงานประกวดกระบือสวยงามลุ่มน้ำสงคราม ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
ได้แก่ไฟไปเลยจังหวัดจังหวัดจังหวัดได้แก่ไฟมาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ยินดีด้วยนะครับนี่กับเจ้าเมืองไทยนะครับ
รุ่นสุดท้ายเรียนเชิญท่านคณบดี
ดีใจกับ เจ้าบิ๊กเมืองไทยด้วยนะครับ
มอบ จากการที่เอาน้ำเชื้อ มาจากการที่ขโมยฮอร์โมนมา มาดูรุ่นนี้ ที่พัฒนามาอย่างน่าภูมิใจเรียนเชิญครับ.